ปูอะไรมีเสียงเหมือนไก่ สวัสดีครับ คลิปนี้เสียงปักษาจะขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกันกับปูไก่ก้ามเรียว ปูที่พบได้ที่ทางภาคใต้ของไทยเราเท่านั้น ปูไก่ก้ามเรียวหรือในชื่อภาษาอังกฤษ gecarcoidea humei บ้างก็เรียกกันว่าปูขนหรือปูภูเขา เป็นปูที่หายากใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งจะสามารถพบได้ทางภาคใต้ของไทยเท่านั้น โดยเฉพาะในอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ หกสิบหก ของประเทศไทย นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าไม่นานมานี้ มีการค้นพบปูชนิดนี้อีกครั้งหลังจากที่มันหายไปสองปี และดูเหมือนว่าพวกมันกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ การมีอยู่ของปูไก่ก้ามเรียวส่งผลต่อระบบนิเวศที่สำคัญ เพราะการมีอยู่ของพวกมันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในผืนป่าอนุรักษ์ได้เป็นอย่างดี ลักษณะของเจ้าปูไก่ก้ามเรียว ปูไก่ก้ามเรียวตัวผู้นั้นจะมีก้ามที่แข็งแรง และก้ามด้านซ้ายจะใหญ่กว่าก้ามด้านขวา ปลายก้ามหนีบอันบนยาวกว่าอันล่าง ขาเดินจะมีสี่คู่ ข้อสุดท้ายจะมีปลายแหลม และจะมีขอบหยักเป็นฟันเลื่อย ขาเดินทุกคู่จะมีขนสีดำ ส่วนกระดองจะมีสีน้ำตาลปนเหลือง ก้ามมีสีน้ำตาลปนส้ม และโครงขาเดินสีส้ม เจ้าปูไก่ก้ามเรียวมันจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ แปดถึงยี่สิบ เซนติเมตร แหล่งที่อยู่อาศัยมักที่จะอาศัยอยู่ตามบริเวณใกล้ลำธารหรือน้ำตก หรือป่าตามชายหาด เจ้าปูไก่ก้ามเรียวมันจะกินเศษซากต่างๆเป็นอาหาร นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นอีกก็คือเสียง ปกติแล้วทุกคนรู้กันดีว่าปูไม่มีเสียง หรือมีแต่เสียงเดิน ถ้าหากว่ามันเดินตามพื้นที่แข็ง แต่ถ้าว่าเจ้าปูไก่ก้ามเรียว มันกลับมีเสียงที่คล้ายกันกับไก่ เป็นเหตุให้ในชื่อของมันมีคำว่าไก่ ก็เพราะว่าเสียงจากการกระทบกันของก้ามปูมีเสียงดังคล้ายกับเสียงของไก่นั่นเอง คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้าปูไก่ก้ามเรียว ปูหายากที่ทำเสียงได้เหมือนกับไก่ คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามให้กับเราช่องเสียงปักษาด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ